และตอนนี้ครับผมว่า map ที่หลับไหลมานานแสนนานก็อัปเดตแล้วครับผมสำหรับ All Star Tower Defense ครับผมก็ดูฮะบอกเลยว่าคนเล่นตอนนี้ก็คือ สี่หมื่น ครับผมอัปเดตวันแรกเลยก็ว่าได้ครับผมบอกเลยคนโคตรเยอะ ผมอยากรู้มีตัวใหม่หรือเปล่าแค่นั้นเองคุณดูฮะแต่อันดับแรกเราไปดูในส่วนของเอ่อตู้ Stardust ก่อนเลยแล้วอุ้ยอะไรอะ Limited Shop นะครับโอ้โหคุณดูฮะ ฟรีเลน สามพัน Robux เพื่อขายแพงเกินนะแอดมินอีกตัวหนึ่งก็เป็น S นะครับผมคนดูฮะแต่ว่าฟรีเลนก็คือตัวนี้ถามว่าชอบไหมชอบคนดูเพราะเพิ่งดูอนิเมะจบเลยคือดีมากนะแต่ว่าขายแพงเกิน <laughs> ขายคุณยายแพงเกินนะครับผมแต่ว่าเรื่องดีนะคุณแนะนำให้ไปดูครับผมฮะแต่ว่ารู้สึกว่าในตู้ Stardust จะมีมาระที่เข้ามาใหม่แค่ตัวเดียวใช่ไหมคุณดูฮะที่เป็นเจ็ดดาวนะครับผมก็เออถามว่าสุ่มได้ไหมผมคิดว่าจะได้นะครับผมอันนี้ก็เออตัวเก่าหมดเลยใช่ไหมอ่าเป็น S นะครับผม S เวอร์ชันห้าดาวหกดาวนะฮะแล้วก็เอออาคาอินุนั่นเอง น่าจะมีแค่นี้แหละคุณลูกค้าที่ตัวที่เข้ามาใหม่นะครับผมฮะใช่ไหมถ้าจะมีแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ทำเจ็ดดาวไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมนั้นก็เออไม่น่าจะสุ่มได้คุณดู ไม่ <laughs> ไม่น่าสุ่มได้แน่นอนผมว่าสุ่มได้ก็อย่างได้ได้โงกุลอะไรเงี้ยคุณดูฮะหรือไม่ก็แบบว่าเออกีฟีดเงี้ยคุณดูฮะดวงสวยนะครับผมฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมว่าเราไปดูในส่วนของโลกสองกันก่อนกันแล้วกันเอสมาดักทีใครก็ได้ช่วยเอสทีเอสกำลังจะตาย เอสกำลังจะตายคุณดูตัวข้างในก็โอ้เหมือนจะมาไม่ทันตัวใหม่หรือเปล่าคุณดูฮะสุ่มไม่ทันตัวใหม่นะเพราะว่าเออไม่รู้มันอัปเดตแต่สามทุ่มผมเพิ่งมาว่างในตอนตีสองตีสามได้แล้วนะครับผมฮะก็เออไม่ว่างเหมือนกันเซ็งเหมือนกันนะครับผมฮะแต่ว่าตรงนี้คนดูฮะมีในส่วนของเออกล่องสุ่มใหม่มาอีกแล้วครับผมคนดูฮะและดูเหมือนตัวที่ได้ก็คือเมียสามคนแบบนี้บอกเลยว่าอูซุยเทนเงินแน่นอนแล้วก็เออและก็สกาเลตเอเวอร์การ์เด้นใช่ไหมคนดูฮะส่วนตัวที่สามที่ผมไม่รู้ว่าคือตัวอะไรก็ใครจะรู้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันดูเงาไม่ออกว่ะคนดูเหมือนว่าใช้เลือดไหมคนดูใช้เลือดหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่า drop rate คือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ยากน่าดูแต่ผมเล็งก็คือตัว อูซุยเทนเงินเท่านั้นครับผมเพราะว่ามันเท่มากคนดู ผมดูจาก
Take a look at.
ช่องแบมสปอร์ต
So I'm just gonna showcase them in one
เหมือนจะเป็นอูซุยเทนเงินเวอร์ชันหล่อนะครับผมคนดูฮะเป็นเวอร์ชันที่ใส่
Sonic District. And we got Garnet Spear.
ดาเอ่อยูคา ตะนะครับผมคน
So let me show you guys their blessing.
ดูฮะ นี่คนดูฮะเป็นร่างหล่อที่ <laughs> เห็นหน้าแล้วหลุดขำทุกทีและที่สำคัญกว่านะคนดูฮะเขาสามารถ summon ได้ครับผมว่าเซนิสึออกมาคือ
See what he's doing. Oh, he summons Zenitsu.
เท่จริงคนดูไม่รู้ว่ามีตัวอื่นด้วยหรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราค่อยรีวิวทีเดียวแล้วกันนะผมถ้าเกิดเราได้นะส่วน blessing ก็คือแค่มี
Okay, all right. What? What? Whoa, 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 whoa.
เมียสามคนยืนข้างหลังนี่ก็พอแล้วคนดูฮะมีเมียสามมากระเทศแล้วว่าไม่ต้องมีเอฟเฟกต์อื่นหรอก
What the frick?
ครับผมคนดูใช่
Yo, whoa, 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 whoa.
ไหมง่ายๆเลยคือ หล่อคนดูหล่อแน่นอนอ่ะคือหล่ออ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงขอเปิดสิบกล่องแรกก่อนแล้วกันนะครับผมคนดูวันนี้มาดูซิว่าจะได้หรือเปล่าการจะเปิดสักร้อยกล่อง
I did not know this could
<laughs> ว่าจะไม่รู้ติดถึงหรือเปล่านะครับวันนี้ มาคนดูอาจจะได้ก่อนก็ได้คนดูอาจจะสิบกล่องแรกได้อะไรเงี้ยผมว่าจะมีสิทธิ์นะครับผมโอเคเรามาทำการเปิดกันเลยมาเลยครับผมขออนุญาตเปิดเลย โอ้ยน่ารักคนดู ที่หน้าตาน่ารักอืม โอ้มือพิฆาตบัตโตไซ โคตรเท่ โคตรเท่อุ้ยเกลือครับผมรอบแรกถือว่าเกลือนะนี้มาครับผมอีกห้ากล่องครับผมฮะเปิดได้ที่ห้ากล่องเท่านั้นเอ้ยอะไรอ่ะมีใครลงเหลวมาแล้วไหมผมแบกได้โอ้โหอยากจะลงนะแต่ว่าจะสุ่มไม่ได้มาร้านอ่ะไม่มี Stardust เหลือเลยตอนนี้ไม่มีเหลือเลยมาเลยสุ่มต่อ โอเคโตเกียวกูลอุ้ยได้เหรอเอาดี ไคโอจิน ได้ไคโอจินนะครับผมก็ดูฮะมาหนึ่งคน ต่อ โอเค อึบมายังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยสองรอบติด ไคโอจินสองเออได้มาคู่เลยก็ดูได้ได้มาคู่เลยโอเคเรียบร้อยแต่ผมอยากได้ ฟรีเลนนะก็ดูถ้าเกิดมีฮิมเมลด้วยแล้วก็ผมซื้อเลยก็ดูฮะมันมีฮิมเมลด้วยป่ะก็ดูอัปเดตนี้มาเลยซื้อต่ออีกสิบนะครับผมก็ดูฮะเป็นยี่สิบกล่องแล้วตอนนี้ยี่สิบกล่องแล้วเอาละมาเลย โอ้โห มาฮึบ โอ้โหยังไม่มายังไงยัง เฮ้ยอ่ะ อุ้ยน่ารักก็ดูโจลีนโจลีนน่ารักนะครับผมแต่เราต้องซูมต่อมาอูซุยเทนเงินอูซุยอยากได้เมียสามเมียสามมาหรือเปล่าเมียสามไม่มาไม่มาโอ้โห เจ้าหมอนี่ล้วนเลยโจลินจำชื่อไม่ได้นะครับผมชื่ออะไรวะคนดูฮะ ชื่ออะไรที่มัน เจ็ดบาปแล้วคุณดูลืมนะครับผมตรงนี้ไม่ work แล้วเราขอไปเสาเอกทำมาลงที่ประจำของเราก่อนแล้วกันซึ่งอัปเดตนี้ถือว่าดีมากตรงที่แบบว่าเออเมื่อก่อนการสุ่มกล่องตรงนี้นะผมมันจะไม่มีเสียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนจะมีการเพิ่มเสียงมาแล้วนะครับผมฮะมาก็ดู รอบที่สามสิบนะครับผมก็ดูฮะเป็นยังไงมา เออไม่ได้ ฮึบเออไม่มา เฮ้อโอ้โหตัวซ้ำหมดเลยเหรอปกติตรงนี้ต้องได้สักตัวนะคุณดูปกติเสาเอกนี่ต้องได้สักตัวแล้วแต่ไม่มาคุณดูคิดว่าไงวะแม่งเกลือแต่วันแรกเลยแมปที่หลับไหลจงหลับไหลต่อไปถ้าเกิดผมเกลือโอเค โอเค เอาดีๆ เอาดีๆแอดมิน เอางี้เลยนะ เรียบร้อยครับผมผมขออนุญาตกลับโลกสามเลยเฮ้ยกูกลับไม่ใช่โลกสามสิกูกลับโลกหนึ่งเลยคุณดูกูกลับโลกหนึ่งเลยนะครับผมตรงนี้ไม่ work แล้วเงาเป็น basic นี่กันละกันคุณดูฮะเราจะชโลมเก้าอี้ไปด้วยเลือดนะครับผมคุณดูแล้วเราค่อยนั่งเก้าอี้เราจะได้ค่อยสุ่มนะครับผมฮะเก้าอี้เต็มไปด้วยเลือดบอกเลยว่าอาจจะมีอาถรรพ์นะครับผมคุณดูอาถรรพ์ในการได้อุซุยเทงเงินเพราะอุซุยเทงเงินนั้นสามารถตีติดเลือดไหลได้อะดูพูดมีหลักการเพราะงั้นแล้วทำการกดซื้อแล้วกันคุณดู ซื้อเลยรอบที่สี่สิบเก้าอี้ที่เต็มไปด้วยเลือดอาจทำให้เราดวงดีเฮ้ยอย่ามา อึ๊บยังไม่มา จะมาแต่ยังก่อนจะมาแต่ยังก่อนยังไง ฮึบอุ้ยเฮียตาน่ารักก็เด้อ มาต่อ บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มเว้ยมาโอ้เส้นทางเมียสามของเราจะได้หรือไม่ก็เด้อ จะหรือไม่โอ้แล้วก็จิน เกจินโอ้ยโจริน ยังไง โอ้โหน่ารักชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนเลยครับผม กูเกลือเลยคนดู เกลือเลย รอบสี่สิบเกลือ ไม่ก็สุ่มในฝูงชนมาคนดู ขอสุ่มในฝูงชนด้วยละกันมาเลยรอบที่ห้าสิบคนดู รอบที่ห้าสิบ มาฮึบ โอ้โห ปกติมันต้องมาบ้างคนดูฮะไม่ได้เกลือไข่หรือเปล่าคนดูอย่างน้อยหนึ่งในสามตัวนั้นนะคนดูมันต้องมาตัวเอเวอร์การ์เด้นก็ได้จริงๆอะเอเวอร์การ์เด้นก็ได้ ก็ได้นะ โอ้ เออ เออว่าไม่ใช่แล้วคนดูมึงไม่ใช่แล้วคนดูฮะเกลือจริงเกลือมากๆทำไมมันเกลือจังวะทำไมเกลือจังกูนอนเลย นอนด้วยความน่าสงสารแล้วก็เปิดแล้วก็ซื้อซื้อเลยเพื่อแอดมินเห็นจะสงสารแล้วก็เห็นใจส่งอุซูติเงินมาให้เรานะครับผมรอบที่หกสิบครับผมก็ดู รอบที่หกสิบอึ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 บมา อึบมา โอเค ไม่มายังไม่มายังอีกเออ ยังอีกเออ เอาดีๆอุ๊ยน่ารัก <laughs> น่ารักก็ดูโอยาชีของเราก็ดูโอยาชีน่ารักมากคือชอบคือชอบนะครับผมโอเคไปต่อเลย คือไปต่อ คือมา หกสิบของเราเล่าเสียของเราโอเคไม่มาโอ้ยอาเนียนี่นะเขาดูให้ลองขอพรจากอาเนียไหมสวัสดีอาเนียขอพรหน่อยอาเนียจาก มีอะไรอ๋อไม่มีอะไรหรอกสงสัยจำผิดนึกว่าอาเนียโทษทีทักผิดคน ทักผิดคนเว้ยไม่อาเนียไปไหนเนี่ยแล้วนี่ใครเนี่ยมาครับผมคุณดูรอบเจ็ดสิบนะครับผมคุณดูรอบเจ็ดสิบอึ๊บ เฮ้ยยา อย่างน้อยได้โอยาชิมาได้ฮาอยู่ก็ดูได้ตัวฮาอยู่นะครับผมนะถือว่าจะได้อยู่ก็ดูมาฮึบ เจ็ดสิบยังไม่มาอะโอยาชิมาอีกแล้วก็ดู โอยาชิอึ๊บอึ๊บโอเคเกลือนะครับผมฮะ ไม่ work แล้วก็ดูกลับโลกกลับโลกสองแล้วก็ดูอย่างน้อยโลกสองจะสุ่มได้โลกหนึ่งนี้ไม่ไหวจริงเอาแล้วแล้วพอขาแตะพื้นเมื่อไหร่เราจะทำการสุ่มเลยนะครับคุณดูเราจะแบบว่าเออไม่ขยับตัวนะครับผมเพื่อแบบดวงที่ดีแตะพื้นปุ๊บสุ่มอะไรงี้นะครับผมโอเคมาขอซื้อเลยมาครับผมรอบแปดสิบ รอบแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบ อ๋อเออ เกลือนะครับผมคุณดูมาต่ออุ้ยเอาดีๆเอาดีๆเกลือเกินเกลือเกินมาครับผมคุณดูรอบเก้าสิบ รอบเก้าสิบมา โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นสุดท้ายนี้ถ้าเกิดไม่ได้ผมไปเอาแล้วนะคุณดูผมพอแล้วนะตามหลักที่เราเคยทำคลิปมามันควรจะออกสักตัวแล้วคุณดูฮะอย่างเงี้ยมันควรจะออกสักตัวแล้วนะครับผมแต่นี้ไม่ออกคุณดูไปไม่ได้เหรอมาเลยคุณดูรอบเก้าสิบ รอบเก้าสิบฮึบมา โอเคไม่มาโอเคโอเค โอเคไม่ออกฮึบต่อท้าย สุดท้าย สุดท้ายยังไง เก้าสิบกล่องเก้าสิบกล่องเก้าสิบกล่องไม่ออกเหลือเชื่อ Robux จาก เก้าพันห้าร้อย เหลือเหลือ หกพันสี่ร้อย เหลือ สามพัน กว่าเลยก็ดู สามพัน เลยโคตรเยอะมาคนดูครับไปดูรอบย่อยกันเลยอ่ะลองใส่โอยาชิใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะโอยาชิเหรอเดี๋ยวก่อนนะมึงเปลี่ยนโมเดลเหรอหนวดขาวจังของเราเปลี่ยนไปคนดูโอยาชิของเราเปลี่ยนไปคือใครเนี่ยคือใครหมดศรัทธาเลยทีเดียวนะครับผมย่อยได้ทั้งหมดสิบกล่องคนดูฮะรวมเป็นหนึ่งร้อยกล่องพอดีในการเปิดวันนี้ครับผมคนดูฮะ มา โอ้โหเฮ้ยมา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 ดีๆโอ้โห ไคโอชินไคโอชินมาทำไมเนี่ย เคยยิงสามตัวเลยประเด็นคือสามตัวเลยนะครับผมโอ้โหรอบย่อยก็ไม่ได้ รอบย่อยยังไม่ได้นะครับผม คือมา อะไรอ่ะ โอเค โอเค โอเคมา เรียบร้อยแล้วดูฮะเกม All Star ที่หลับไหลจงหลับไหลต่อไปซะนี่ควรเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะทำการเล่นเกมนี้ครับผมก็ดูคือขอพักยาวๆเลย สามพัน Robux บางคนจะออกเขาต้องรู้งี้เอาไปซื้อฟรีเลนดีกว่าคนดูฮะสามพันที่เสียไปกูซื้อฟรีเลนดีกว่าแล้วไคโอชินคือ trade ไม่ได้ด้วยคนดูฮะ trade ไม่ได้ด้วยนะครับผม เหมือนจะพลังเท่ากันเลยนะแต่ว่าก็เป็นแค่ธาตุน้ำกับธาตุไฟเนาะคนดูฮะเรามาลองดูท่ากันเป็นยังไงเนาะคนดูสับสองตัวนี้นะเอาคนแรกก่อนแล้วกันคนดูฮะชายผมว่าชอบเลยคนดูตัวเท่นะคนดูฮะเท่นะ อึ๊บการโจมตีของเขาเลยคือการเรียกกล่องสี่เหลี่ยมลงมาทับนั่นเองครับผมคนดูฮะสุดจะแรงกล้ามากๆนะครับผมพลังของไคโอชินท่านนี้แล้วก็ตีด้วยน้ำ water นั่นเองครับผมถือว่าใช้ได้เลยอัพเพิ่มแล้วกัน damage ต่อมาหุย อัพเพิ่มเป็น damage หกหมื่นเจ็ดพันนะครับผมว่าตีช้าลงแต่ว่าเออบวกระยะแล้วก็ damage ขึ้นมาครับผมเป็นไคพุชนะครับผมคนดูฮะ เรามาลองดูกันเลยเป็นยังไงนะครับผมอัพเลย เป็นยังไง ดูกัน ฮะ ต่อยเหรอ มึงต่อยใช่ไหม เป็นเป็นการต่อยไปข้างหน้านะครับผมโอเคต่อมาคือ Z นะครับผมก็ดูฮะมาดู Z damage ก็แสนห้านะครับผมก็ดู Z พันโอเคเหมือนเป็นการโจมตีโดยเช็คพลังใช่ไหมยิงพลังใส่นะครับผม ใช่ไหมยิงพลังใส่ ฮึบโอเคประมาณนั้นเลยนะครับผมคุณดูฮะพลังสีม่วงนะครับผม damage แสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับผมคุณดูต่อมามาดูไคโอชิอีกร่างหนึ่งที่โดนน้ำลายของบาบิดี้นะครับผมคุณดูอ่าท่าเดียวกันเลยคุณดูงั้นแปลว่าทุกท่าจะเหมือนกันใช่ไหมอ่าชัดเลยคุณดูเลยชัดเลยคุณดูเหมือนกันแค่เปลี่ยนโมเดลโคตรกากชัดเลยคุณดูฮะท่าเดียวกันได้ๆ ได้เดียวกันได้เลย โอเคสรุปเลยก็คือเกลือเนี่ยวันนี้ได้ไคโอชิมาแบบสองตัวนะครับผมซึ่งไม่รู้มาเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมมาแบบแพ็คคู่เลยรวมร่างได้ไหมรวมร่างไม่ได้ด้วยเหมือนจะรวมร่างไม่ได้นะครับผมเศร้าเลยถ้าเกิดรวมร่างแล้วก็อาจจะโหดกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับผมคุณดูฮะก็น่าว่าน่าเสียดายอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันคุณดูฮะงอมว่ะคุณดูฮะอดได้เมียสามเลยคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายงอมว่ะคุณดูงอมว่ะไม่ได้เลยงอมจัด